สองไปใครไปไหนตั้ม
เอาชิบหายไปเหรอ
ไประเบียงหนึ่งระเบียงหนึ่งเจ็บแล้ว
วางวางเออ
ระเบียงหนึ่งระเบียง หนึ่ง
Bomb has been planted.
วางเหรอระเบิด ระเบียงหนึ่งเอาตายครับ
สวย
ตั้มระวังระเบียง
เออตายแล้ว
อะไร
เออ
อุ้ยรู
เฮ้ย
ลูปูลูปู ลูปูระบนระเบียงลูปูบนระเบียงลูปูลูปูบนระเบียงบนระเบียงลูปูบนระเบียงลูปูปูระเบียง ปูระเบียงรูลูปูรูระเบียง
ไอ้
ปุ๊กเป็นไรวะ
เล่นดีๆฟุ๊ก
ไอ้เหี้ยกูเล่นดีอ่ะถาด ไม่พูดรูปูปูระเบียง
เงียบๆไปที่
โอเคยังหยับได้
Bomb defused.
โอเค
เอาเดี๋ยวเนี่ยประชดอีกอะ
ดิ
Mission fail.
ไหน
Okay, let's go.
ค่อยดูค่อยแก้ไปเรื่อยๆ
เออ
อืม
ระเบียงมดตาย
ใช่
สวยสวย อุ้ย ปลาไก่
โอเค4-1 3-1นะ ฟังเอ
Bomb has been planted.
เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านสวย
สวยสวย
Okay, let's go.
อุ้ยสามชั้น
อืมอยู่ในบี
ตีเต็มเลย เตียงระวัง
พวกโดนไหนอ่ะ
บ้านบ้าน ล่างไปแล้ว
เห็นกูยังมาอยู่ อู้แม่งไม่ตาย
สวย
อ่ะ มีอีกตัวหนึ่งอ่ะต้าทางบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยว้าย ตกอะไรวะ
สวย1-1
ล่างตัวนึงล่างขวาล่างขวาน่ะสามชั้นทางสามชั้นอ่ะ
เย็ดไปเลย
นาที40
เอา
แล้ว1-1อ่ะ
ดักควายเหรอวะ
ไม่เวลา
เวลาต้าเวลา
Bomb has been planted.
สวย
สวย
โอ้ยเหนื่อย
<laughs>
All right, let's move out.
เอาบุ๊กไปไหน
ระเบียงมุด เอาแล้วไปซ้ายมือ
มีตัวหนึ่งระเบียง
ซ้ายมือ
โอ้
ไปไหนวะตะไปไหนวะฟุก
อ๋อไม่หันไม่ไปว่ะ
ระเบียงโอ้โห
ระเบียง
ระเบียงระเบียง
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวได้ด้วยเหรอวะลืมดูชื่อแม่งเลย มีแม่งแล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยวได้อะ
Okay, let's go.
เจ้ากู
เบียงหนึ่งมุดมาละ
ไปเวียงกลับไป
ไว้
ระเบียงไม่รู้กลับไปยังนะ เฮ้ยขึ้นบ้าน กูว่ากูมันจะไปพอดี
โอ้โหเหลือหนึ่ง
ตามเหลือหนึ่ง สวยให้4-2 4-2คนเยอะกว่า อ่ะฮะ
กวางบีได้ปะ
วางบีแล้วเนี่ยยิงวางละ
เฮ้ย
Bomb has been planted.
เย้เค้กเจออีก
อยู่ไหน
จะลงรูปัว
รอรอรอ คนเยอะกว่าโอ้ยเท่ากันนี่หว่า
เหยียบเหล็กแล้วนะ มันจะมาหัวเราข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้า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 ลงรูลงหมดละ
ลงมาแล้ว
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ระวังระวังมันรู้แล้ว
หนึ่งหนึ่งนะ มันรู้แล้วมั้งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เพื่อนมันโดนยิงเขาแก้ละ ถ่วงไว้ถ่วงไว้ สวย
ไป
พวกทำอะไรอยู่วะทำไมเงียบๆคุยโทรศัพท์อ่ะ
ฮะเปล่า
โอ้ย
อยู่ในเบในเบ
คนอื่นเขารำคาญ
เหี้ยเลยพี่ เยอะเลย
สวย
ไปเหรอ
ตาย
สวยวางไป
ไป
สองนะคนเยอะกว่า
เอ้ยตัวบ้านเราอ่ะ
ตัวเด็ก
คนเยอะกว่าอีกตัวอยู่ในบี
ตัวเจ็บมากอ่ะโจ๊กเกอร์
ตั้มวาง3-1
Bomb has been planted.
เข้านะ ดัก เข้าแล้วสวย
ไปไป
เรียงบนหนึ่ง
ไอบีเอา
อุ้ยระเบียงมัน
เฮ้ยโอ้โห ขับเรือระเบิดตาย
ให้ตาย
มีตัวใต้ระเบียงมีตัว
เหลือห้าว่ะ โจ๊กเกอร์อยู่บีตัวหนึ่งปืนยิงไปละ
ระเบียงหนึ่ง
ระเบียง
ระเบียงมันหนึ่ง
ไปลูปูตัวหนึ่ง
สวย
ต้องเก็บของอ่ะ
ลูปูลูปู
อยู่ไหนวะ
โอ้ ต้องเก็บของอ่ะ ข้างหน้าครบ
ขาไก่
ข้างหน้ามีตัวนะ
2-2
วางบี
Bomb has been planted.
ซ้ายซ้ายฟุก
เอ้ยหลัง
สวย
สวยพุก2-1
ตัว
กูเก็บเสียงเงียบๆตรงนี้
บุ๊กอยู่เนี่ยบุ๊กอยู่เนี่ย มาแล้วอยู่ กับพุกสวย
เดี๋ยว
สวย
Red team win.
ฮัลโหล